ได้เวลาพาทุกคนไปเที่ยวกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวที่เมืองฟลอเรนซ์ที่อยู่ที่รัฐโอเรกอนค่ะ เมืองนี้นะคะตั้งอยู่ที่ชายฝั่งทะเลแปซิฟิกของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ นักท่องเที่ยวนะคะ นิยมมาที่นี่เพราะว่าเขามีทัศนียภาพทางทะเลที่สวยงามค่ะ ทริปนี้จริงๆต้องบอกว่าแอมไม่ได้วางแผนมาก่อนนะคะ เลยมีเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง แต่ยังไงมาถึงแล้วก็ต้องพาเพื่อนๆมาเที่ยวเนาะที่นี่นะคะเป็นจุดชมวิวจุดแรกค่ะ สามารถที่จะขับรถนะจอดข้างทางนะคะ แล้วก็มาดูวิว สามร้อยหกสิบ องศาตรงนี้ได้เลยนะ ความพิเศษคือทะเลที่นี่นะคะ เขาจะมีน้องสิงโตทะเลนะคะ หรือว่า sea lion นะก้อนน้ำตาลน้ำตาลที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ อันนี้คือสิงโตทะเลนะคะ มานอนผึ่งลมอยู่นะคะ แล้วเพื่อนๆดูนกตัวนี้สิ ไม่กลัวคนเลยนะคะ มาโพสท่าให้เราถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเล่นนะ จุดต่อไปค่ะ อันจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ Sea Lion Cave หรือว่าถ้ำสิงโตทะเลนั่นเองค่ะ จุดนี้นะคะถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะ ใครที่มาเมืองฟลอเรนซ์ก็ต้องแวะ